สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาปลูกหอมค่ะ หอมแดงนี่คือทำแปลงใหม่ นะคะ ตากดินไว้ประมาณ สามสี่ วันนะ เดี๋ยวจะเทให้ดู หอมแดงใหม่นะทุกคน ปกติเขาจะปลูกหอมแดงปีที่แล้วนะคะ ก็วิธีการที่เราจะดูว่าหอมแดงมันจะหอมแดงใหม่ของปีนี้นะคะ มันจะติดหรือไม่ติดเนี่ย ก็ให้ชำเอาน้ำนะคะ เนี่ยตัดหัว ตัดหัวก่อนเนี่ย คือมันมีชีวิตแล้วเนี่ย บาง บางหัวมันจะเน่านะ แล้วก็ห่อใส่ผ้าชุบน้ำไว้นะคะ แล้วก็ห่อพลาสติกอีกทีหนึ่งนะ ถ้าชุบน้ำเฉยๆอ่ะ มันเป็นหน้าแล้งนะ มันจะระเหยเร็ว มันจะแห้งนะคะ อันนี้คือแยกออกได้เนี่ย ตรงนี้ก็มี เนี่ยค่ะ น่าจะไม่เต็มแปลง เดี๋ยวเล็กจะเอามาปลูกให้จนเต็มแปลง เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้เป็นดาวเรืองค่ะ เพิ่งปลูกใหม่ อันนี้เป็นเรดโอ๊กกับคะน้า อยู่ผสมแปลงเดียวกันเลย แปลงมันไม่พอ นี่เรดโอ๊ก เดี๋ยวเล็กพามาดูนะคะ อันนี้เป็นหอมที่เล็กปลูก ไปแล้ว ความจริงมันจะ คือมันจะแบบเขียวกว่าในรูปนะทุกคน เนี่ย เล็กจะปลูกเอาไว้กินหัว นะคะ มาแปลงนี้ อันนี้แปลงผักกาดตัดดอกไปแล้วนะคะ อ่ะ นี่หอม อันนี้คือหอมใหม่ หอมใหม่เลยค่ะ หอมแดงใหม่ของปีนี้นะ มีเอ่อ คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันปลูกไม่ได้ เล็กก็เลยเอามาลองนะทุกคน อันนี้คือการหมา แต่จริงๆหมาไม่ชอบหอม มัน มันไม่มานอนนะคะ มันเป็นกลิ่น ไม่ชอบกลิ่น เนี่ย คือมันติด เนี่ยค่ะ แต่ว่าปลูกถี่ไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเผื่อได้กินใบนะคะ เผื่อได้กินใบกินเมี่ยงปลาอะไรแบบเนี้ย เราก็จะมาถอนเพราะว่าเล็กต้องการที่จะปลูก อ่า ให้ลงหัว โอ้มดแดง เนี่ยค่ะ อ่า อันนี้ อ่า อัน อันเนี้ย อันเนี้ยไม่รอด แต่ยังมีอยู่นะคะ เล็กๆ เดี๋ยวโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเอามาซ่อม เนี่ยค่ะ ฮะ ดู รับรองว่าสวย เดี๋ยวเล็กก็จะมาบำรุงด้านล่างใส่ปุ๋ยคอกและแกลบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถ้ามีขี้ไก่นะทุกคน เล็กเคยลงไปแล้ว ถ้ามีปุ๋ยขี้ไก่เอามาใส่เลย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปครั้งเดียวนะคะ สี่เดือนเก็บหัว แล้วก็ระหว่างนี้เราก็มาพรวนดินเอาพลั่วนะคะ มาพรวนให้มันแบบดินร่วนซุยดีมันจะได้ลงหัว อันนี้เล็กปลูกเพื่อกินหัว เนี่ย ส่วนแปลงสวยจะอยู่แปลงแรกนะคะ สวยสูงมาก เนาะ อันนี้คือมาแชร์วิธีการปลูกหอมให้ดู หอมใหม่นะทุกคน แล้วก็นี่เดี๋ยวจะถ่าย ดูค่ะมันมันเป็นกลุ่มเลย ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วเอามือมือหว่านกระจายลงนั่นแหละ แต่ว่าเรารดด้วยสายยาง มันก็เลยมาแบบ รวมกลุ่มกันนะคะ สายยางมันดันมา อันนี้คือเคลค่ะ คะน้าเคล มีประโยชน์มากโปรตีนสูงนะทุกคน เดี๋ยวจะมาแยกนะคะ เดี๋ยวจะมาแยกคะน้าเคลปลูกง่ายมาก มันก็เหมือนการแยกต้นกล้าคะน้าทั่วไป นี่ไงที่เล็กถ่ายลง ให้ดูอันนี้คะน้าทั่วไปค่ะ เนี่ย ไม่กี่วันหรอกยังไม่ถึงเจ็ดวันดีเดี๋ยวจะมาบำรุงนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะสังเกตด้านล่างมีแค่ดินกับแกลบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็จะรดด้วยจุลินทรีย์ มันจะก็จะเขียวสวยนะคะ พวกจุลินทรีย์เอ่อ จุลินทรีย์ดีนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจะเป็น อี เอ็ม ก็ได้ แล้วก็เล็กจะใส่ไคโตซานพวกสารสกัดจากพวกเปลือกกุ้ง ปูอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย อ่า มาให้ดูหอมเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาแบบซ่อม บางทีมันมันก็ไม่เกิด แต่เล็กคิดว่ามันหอมใหม่มันเกิด เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละทุกคนดู เพราะว่าเราดูว่า หัวไหนที่มีแบบ ที่มีรากนะคะ เราก็ปลูกเลย อันนี้ขออภัยมันถี่เกินไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดแถวเลย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแถวไปอย่างนี้นะ นี่ค่ะ เนี่ย ปลูกตอนกลางคืนด้วยวันนั้นอ่ะ <laughs> โอเค มาแชร์นะคะ มาแชร์วิธีการปลูกหอมแดงไว้กิน เพราะว่า ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าหอมมันจะขึ้นราคาทุกปีทุกปี ช่วงนี้คือหอมแดงอ่ะ หัวหอมอ่ะมันจะถูก ก็ยังสองโลร้อยนะ ถ้า ถ้า ถ้าหัวใหญ่นะ ถ้าหัวเล็กๆมันก็สามโลร้อย แต่มันเล็กจริงๆนะคะ อันนี้เราก็ปลูกกินเองนะ เวลาผ่านไปสี่เดือน เอ่อ ใบมันยุบลงหัวมันก็จะลงหัวน่ะ ทุกคนแล้วก็มาเก็บนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปปลูกกินเองนะ อย่าลืมนะคะ ใครมีพื้นที่หรือใครจะปลูกใส่กระถางอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเล็กไปถ่ายให้ดู เล็กก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้เก็บกินใบ สวยมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เป็นคนที่ชอบปลูก เห็นอะไรอยากปลูกไปหมดนะคะ มีดินเราก็ปลูกเลยนะ มีแสงแดด มีน้ำ แล้วก็มีปุ๋ยนะคะ จุลินทรีย์ดี ห่มดินด้วย มีแกลบ มีฟางอย่างเงี้ย ก็ปลูกเลย ทางนู้นก็เป็นผักกาด จริงๆมันสวยนะทุกคนนะเห็นไหม ถ้าไกลๆมันจะดูไม่สวย มันต้นอ้วนแล้วค่ะ ได้เก็บกินทุกวันเลยเรียงวันสามวันละ ผักกาดดอกนะคะ เอาไปลวกเนาะ โอ้ มันอร่อย มันหวานค่ะ ปลูกกินเองคือสบายใจมีความสุข ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า